เร็ว เร็ว
แล้วเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้
ลักษณะตอนนี้ก็คือ เหมือนถ่ายทำเรื่องพูดแม่น้ำโขง
โอเคแล้วเราก็ช่วยมดขึ้นมาได้สำเร็จแล้วเธอแก่แม้ทำดีของเราวันนี้นะคะ
วันนี้
จบโปรเจกต์ลง
วันนี้มา
จบโปรเจกต์ลง
มาช่วยกู้ร่างมดเหรอ
ช่วยกูล่าง
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอนี่มันแค่เปิดตัวเราเองนะ
อ๋อ
เหนื่อยตั้งแต่แต่งตัวแล้วแหละกูว่า
เหนื่อยตั้งแต่เกิดมาแล้วดีกว่าคือเฮ้ยทำไมอยู่มาโผล่ตรงนี้คือเรื่องอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาทำตามโปรเจกต์ที่มดนั้นต้องการนะคะและนี่คือชุดที่เราตั้งใจแต่งออกมาเหรอ
อ่า
ไหนบอกทีมงานว่าจะแต่งเบาๆมาวันนี้
คุณเขาบรีฟมานะคะ
บีบมาว่า
ยังไงคะ
ให้แต่งแบบว่าทะมัดทะแมงแล้วก็คือทำกิจกรรมได้สะดวกคล่องตัว
อ่า
ก็คือออกมาเป็นชุดนี้
อย่าพูดเสียงดังไปนะคะ ถ้าเกิดไม่คล่องตัวคือไม่สามารถพายเรือมาจาก
แล้วเมื่อกี้พายไปไหนเมื่อกี้พายไปไหน
คล่องแล้วคล่องแล้วแพ้มาจากไหน
แสนแสบค่ะ
แสนแสบ
ไม่รู้ทำไมมาโผล่ตรงนี้คือ
งงไหม
เฮ้ยมันว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างพูดแล้วก็ขนลุกไปหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าตื่นเต้น
ปวดขี้มาก
ชุดเราอะมันสามารถที่สามารถเยี่ยวได้เลยนะที่ว่า
แต่มันก็จะอยู่ในนี้
วันนี้มดตั้งใจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของอะไรจ๊ะแบบปกติเวลาทำงานกุศลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราชอบที่จะไปช่วยเหลือแบบภาคส่วนไหน
มดชอบช่วยตัวเองค่ะ คืออย่างแรกฮะ ไม่หมายถึงว่าเราก่อนที่จะช่วยคนอื่นเราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนถูก
อ่า
ให้ได้ก่อน
ไหม
ใช่
คือมดนะคะเป็นคนที่มีวิถีชีวิตเนี่ยอยู่กับเอ่อน้ำมาเยอะมากแล้วมดก็รู้สึกว่าแบบว่ามดผูกพันแต่คนอาจจะเคยเห็นแต่ว่า
อืม
อืม อย่า
มดมดรักสัตว์มากมดรัก
น้ำตาไหลอ่ะ
โอ
สัตว์น้ำตาไหลจริงน้ำตาไหลจริงก็คือแบบมดรักสัตว์มากแต่ว่าคือสัตว์อะค่ะ
้
ไม่ไม่ไม่เคยรักมดเลย ก็คือมดเดินไปไหนมาไหนก็คือหมาจะหอนตลอดบางบ้านพอบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเห่าอย่าไปหอนเขาแต่คือเจ้าของบ้านหลังนั้นก็คือปล่อยหมามากัดเลยนะคะ มดก็เลยเฮ้ยทำไมทำไมทำกับหมากับแมวเขาไม่เข้าใจเรา
เออเออ
เราก็เลยลองไปอยู่กับน้ำดูน้ำรู้สึกเฮ้ยอยู่กับน้ำแล้วเรารู้สึกใจเย็นเยือกเย็น
อืมอืม อืม
เหมือนแอเรียลอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แอเลี่ยนนะคะ
เอแอเรียล
แอเรียล
มดก็เลยรู้สึกว่ามีความผูกพันแล้วก็อยากมาช่วยสัตว์น้ำ
แล้ว อ่า
วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากมาช่วยเต่า
อ่านี่เต่านี้นะคะอายุล้านปีได้ถึงแม่คนนี้หรือยัง
อื ม เป็นเพื่อนเต่าล้านปีกับไดโนเสาร์ล้านปี
เป็นเรื่อง เออ
พวกแกรู้ใช่ไหม ว่าพวกแกน่ะทำกรรมร่วมกันมา
ถ้าบาปกรรมเราทำมาร่วมกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปทำบุญทำประโยชน์กันดีกว่า
โอเค
มันเกี่ยวพันกับเต่าด้วยเพราะว่าเมื่อกี้มดรู้สึกเลยว่าเราทำกรรมร่วมกันเกี่ยวกับเต่ามามากเลยอะ
อืมอืม
ฉันเคยให้เธอดมจักรแลฉันเหรอ
ฉันบอกแล้วไม่ใช่
ไปแล้ว
เทยเที่ยวไทย